لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم.
มีเหตุผลเดียวกันในอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่มีตัวบทกล่าวถึง เราก็สามารถที่จะรู้ว่าสิ่งทั้งสองนั้นมีบทบัญญัติที่เหมือนกัน ทั้งนี้เพราะการกำหนดบทบัญญัติต่างๆนั้นจะขึ้นอยู่กับเหตุผลในการบัญญัติขึ้นมา ดังนั้นกิยาสจึงหมายถึงการกำหนดบทบัญญัติของปัญหาโดยอาศัยหลักการเทียบเคียงดังตัวอย่างต่อไปนี้ 1. สุราเป็นสิ่งต้องห้ามดื่มด้วยตัวบทของอายะห์ที่ว่า ความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย แท้จริง สุรา การพนัน การบูชายัญ และการเสี่ยงทายเป็นสิ่งชั่วช้า ซึ่งเป็นผลงานของชัยฏอน มารร้าย ดังนั้น พวกเจ้าจงห่างไกลมันเถิด เพื่อพวกเจ้าจะได้ประสบความสำเร็จ การห้ามดื่มสุรามีเหตุผลอิลละห์คือทำให้เกิดความมึนเมา ดังนั้นเครื่องดื่มอย่างอื่นที่มีเหตุผลเดียวกัน ก็ต้องผนวกเข้ากับสุราโดยใช้บทบัญญัติเดียวกัน คือห้ามดื่มเช่นเดียวกับสุรา 2. การซื้อขายขณะที่กำลังมีการอะซานเพื่อละหมาดวันศุกร์นั้นเป็นสิ่งต้องห้าม ด้วยคำดำรัสของอัลลอฮ์ที่ว่าความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อมีการเรียกร้องเชิญชวนเพื่อให้ไปละหมาดในวันศุกร์ พวกเจ้าจงรีบเร่งไปยังการรำลึกถึงอัลลอฮ์กันเถิด และพวกเจ้าจงละเว้นการซื้อขายนั้นเสีย นั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับพวกเจ้าหากแม้นพวกเจ้ารู้ การห้ามซื้อขายในขณะที่กำลังมีการอาซานอยู่นั้นก็มีเหตุผลอิลละห์นั่นคือทำให้รบกวนต่อการตอบสนองต่อคำเชิญชวนของอัลลอฮ์ ดังนั้นกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากการซื้อขาย เช่น การเช่า การจำนำหรือจำนอง ก็มีเหตุผลเดียวกัน จึงต้องใช้บทบัญญัติของอายะห์ดังกล่าวนี้ด้วยเช่นกัน 3. การฆ่าเจ้ามรดกโดยทายาทผู้มีสิทธิรับมรดก มีตัวบทกำหนดไว้ว่าเป็นเหตุผลทำให้ทายาทถูกตัดสิทธิ์จากกองมรดก ตัวบทที่ว่านั้นคือหะดีษที่ว่าความว่าผู้ฆ่าจะไม่มีสิทธิ์รับมรดกเลย ทั้งนี้เพราะผู้ฆ่านั้นรีบร้อนที่จะได้มาซึ่งสิทธิ์ในกองมรดกของผู้ตายก่อนถึงเวลาอันควร ดังนั้นเขาจึงถูกลงโทษด้วยการถูกตัดสิทธิ์ออกจากกองมรดกเสีย การฆ่าผู้ทำพินัยกรรมโดยผู้รับพินัยกรรม ถึงแม้ไม่มีตัวบทกำหนดบทบัญญัติไว้ แต่มีเหตุผลหรืออิลละห์เดียวกัน จึงจำเป็นจะต้องนำตัวบทดังกล่าวมาใช้ในกรณีนี้เช่นกัน ข.ความสำคัญของกิยาส ถึงแม้กิยาสจะเป็นแหล่งที่มาของกฎหมายอิสลามที่จัดอยู่ในลำดับรองจากอิจมะก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติกิยาสมีความสำคัญมากกว่าอิจมะ ทั้งนี้เพราะปัญหาที่ได้มีการอิจมะนั้นมีอยู่อย่างจำกัดมาก และไม่อาจเพิ่มได้อีกหลังยุคแรกของอิสลาม แต่สำหรับกิยาสนั้น มุจตะฮิดทุกคนในทุกยุคทุกสมัยสามารถกระทำได้ ถ้าหากเกิดปัญหาที่ไม่มีตัวบทในอัลกุรอาน ซุนนะฮ์ หรืออิจมะอ์ระบุไว้โดยไม่จำเป็นต้องจัดให้มีการสำรวจความคิดเห็นของบรรดามุจตะฮิดแต่อย่างใด เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า ตัวบทของอัลกุรอานและซุนนะฮ์ที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติทางกฎหมายนั้นมีอย่างจำกัด ในขณะที่เหตุการณ์และปัญหาต่างๆจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุด ตัวบทที่มีอย่างจำกัดจึงไม่อาจที่จะกำหนดบทบัญญัติของเหตุการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีข้อจำกัดเหล่านี้ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการวิเคราะห์วินิจฉัยด้วยการใช้ความคิดเห็นของมุจตะฮิด ซึ่งกิยาสนั้นเป็นการกำหนดบทบัญญัติโดยการวิเคราะห์วินิจฉัยประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญมาก กิยาสเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่เชื่อถือได้ในการที่จะทราบบทบัญญัติต่างๆที่ไม่มีในตัวบท และเป็นวิธีการที่มีการนำมาใช้ตั้งแต่สมัยของท่านนบีจนถึงทุกวันนี้ อัลมุฮซานี ศิษย์ของอิหม่ามอัชชาฟิอี ซึ่งเสียชีวิตเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 264 ได้กล่าวเกี่ยวกับกิยาสไว้ความว่า บรรดานักกฎหมายอิสลามตั้งแต่สมัยของท่านนบีจนถึงทุกวันนี้ สมัยของอัลมุฮซานี ได้ใช้วิธีการเทียบเคียงในการกำหนดบทบัญญัติต่างๆของศาสนา และพวกเขาได้มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า สิ่งที่คล้ายคลึงกับความถูกต้องก็คือความถูกต้อง และสิ่งที่คล้ายคลึงกับความผิดก็คือความผิด จึงไม่มีนักปราชญ์กฎหมายอิสลามคนใดสามารถที่จะปฏิเสธหลักการกิยาสได้ เพราะกิยาสนั้นเป็นการเทียบเคียงกันและเป็นการหาความคล้ายคลึงกัน ค.กิยาสกับการเป็นแหล่งที่มาของกฎหมายอิสลาม นักกฎหมายอิสลามมีความเห็นพ้องกันว่ากิยาสนั้นเป็นแหล่งที่มาของฟิกฮ์ในสองกรณีคือ 1. กรณีที่ตัวบทซึ่งกำหนดบทบัญญัติของสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้กำหนดเหตุผล อิลละฮ์ในการบัญญัติด้วย เพราะการกำหนดเหตุผลนั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าทุกสิ่งที่มีเหตุผลเดียวกันจะต้องมีบทบัญญัติที่เหมือนกัน เช่นคำตรัสของอัลลอฮ์ความว่า และพวกเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับประจำเดือน เจ้าจงตอบเถิดว่ามันเป็นความเดือดร้อนอย่างหนึ่ง ดังนั้นเจ้าจงห่างไกลจากสตรีทั้งหลายในช่วงมีประจำเดือน และพวกเจ้าอย่าได้เข้าใกล้พวกนางจนกว่าพวกนางจะสะอาด อายะห์นี้ได้บ่งบอกถึงบทบัญญัติอย่างหนึ่งนั่นคือ การห่างจากภรรยาในช่วงที่มีประจำเดือน โดยไม่มีเพศสัมพันธ์กันนั้นเป็นสิ่งวาญิบ หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม เหตุผลหรืออิลละห์ของการกำหนดบทบัญญัตินี้ขึ้นมา มีการกล่าวถึงในอายะห์เช่นเดียวกัน นั่นคือคำว่า อาซา ซึ่งหมายถึงความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นแก่ทั้งสอง อันเป็นผลจากการมีเพศสัมพันธ์ขณะที่ภรรยามีประจำเดือน หากในกรณีที่มิใช่ประจำเดือน แต่มีเหตุผลหรืออิลละห์เหมือนกัน ก็ต้องใช้บทบัญญัติเดียวกัน 2. กิยาส ที่กระทำขึ้นโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะการวิเคราะห์วินิจฉัยของท่านนบีนั้น หากได้รับการรับรองจากอัลลอฮ์ ก็ถือว่าเป็นซุนนะห์ ดังเช่น
لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد.